เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเซตห้องในด่าน Oregon นะครับ เดี๋ยวจะมีจุดไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม มากันที่ห้องแรกนะครับ ห้อง supply กับห้อง laundry นะครับ ผมจะแนะนำจุด reinforce ก่อนเลยนะครับ คือตรงนี้ฮะ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วตรงเนี้ยผมแนะนำให้เปิดเป็นแนวยาวนะครับ โอเคนะครับที่ให้เปิดเป็นแนวยาวแบบนี้เพราะว่าที่ให้เปิดเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ เราสามารถแบบ peek ยิงคนที่เดินมาจากบันได freezer ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีมุมเล่นเยอะขึ้นว่างั้นเถอะสำหรับใครที่เล่น freezer ใช่ไหมบางทีแบบเรารู้สึกว่าเราจะโดนยัดเนี้ยเราสามารถเรียกเพื่อนใน site นะครับ มาช่วยเล็งตรงนี้ได้นะครับ จุด reinforce ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งแผ่น แล้วก็ตรงนี้ผมแนะนำให้เชื่อมไว้นะครับ ก็เป็นระหว่าง site A กับ site B นะครับ ไว้ rotate ไปมา แล้วก็เชื่อมตรงนี้ฮะ แล้วก็ reinforce ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรา reinforce ไปสามแผ่นแล้วนะครับ แผ่นที่สี่ครับ คือตรงนี้ครับ แผ่นขวานะครับ แผ่นซ้ายเหมือนเดิมครับ เปิดไว้ ที่ให้เปิดเนี่ยก็เพราะว่าเราสามารถแบบ peek ยิงจากตรงนี้ได้เห็นไหม peek ยิงคนที่มาจากฝั่งเขาเรียกว่าอะไรบังเกอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถเอากระจก mirror มาติดตรงนี้ได้นะครับ มันจะทำให้แบบเขาอะเข้ายากไปอีกนะครับ เขาที่แบบว่า เวลาเขาบุกมาจากฝั่งบังเกอร์เห็นไหม ติดกระจก mirror ตรงนี้ก็เข้ามายึด site ตรงนี้ยากแล้วนะครับ ต่อไปให้ไปที่ชั้นบนนะครับ สองแผ่นนี้ครับ rain ไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมเราถึง rain ชั้นบนนะครับ เรา rain ใน site ไปแค่สี่แผ่นใช่ไหมที่เหลือหกแผ่นน่ะเราจะมา rain ข้างบนหมดนะครับ อีกแผ่นหนึ่ง reinforce ตรงนี้นะครับ เป็นสามแผ่นแล้วข้างบน รวมกับใน site สี่เป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ตรง hatch นี้ครับ เป็นแปดนะครับผม แล้วก็ hatch ตรงนี้เป็นเก้านะครับ ส่วนแผ่นสุดท้ายผมแนะนำให้มา rain ตรงนี้ฮะ ตรง kitchen นี่เลยครับ เนี่ยฮะ ที่ให้ reinforce ข้างบนเนี่ยก็เพราะว่าเราจะให้ตัว roam เอ่อคุมชั้นบนไว้นะครับ อาจจะทำเชื่อมไว้แบบนี้นะครับ พอทำเชื่อมเสร็จเนี่ยตัว roam ก็แบบว่าอิสระละ ตรงนี้ก็มี reinforce นะครับ สามารถเล่นห้อง meeting โยกมาห้อง kitchen ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กันชั้นบนเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้อง reinforce นะครับ ถ้าเราไม่กันชั้นบนปุ๊บเนี่ย เห็นไหม เขามาเจาะ hatch เนี่ย เขาสามารถล้อม site เราได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรากันตรงเนี้ย กลับกลายเป็นว่าเราจะมีมุมเล็งเยอะขึ้นนะครับ เล็งคนที่มาจากบังเกอร์ได้ด้วย คนที่จะแบบดันเข้า site เงี้ย เล็งจาก hatch ได้นะครับ มันจะได้เปรียบมากนะ ถ้าแบบเราคุมห้อง meeting ไว้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ทำเชื่อมไว้นะครับ ก็แบบไว้ให้ rotate ไปมา ตัว roam อาจจะมีสักสองตัวนะ แบบว่าช่วยกันกันชั้นบนนะครับ แล้วมีไล่อีกหนึ่งอันเนี่ย ผมแนะนำให้มาติดตรงนี้ฮะ หันหน้าไปทาง freezer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรา reinforce ใช่ไหม แล้วเราก็ติด เดี๋ยวผม reinforce แล้วก็หันหน้าไปทาง freezer เนี่ยฮะ แบบนี้นะครับ มันทำให้แบบคนที่จะดัน freezer เนี่ย ดันลำบากมากขึ้นนะครับ เราอาจจะเอา เอ ดี เอส มาติดแถวนี้นะครับ เพื่อแบบกันพวกแฟดพวกอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ห้องล่างตรงนี้ผมแนะนำให้ตั้งโล่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี เอ ดี เอส ติดไว้แถวนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่กันตรงนี้บางทีเขา ถ้าเรา reinforce ใช่ไหมตรงเนี้ย ถ้าเขาแบบ เคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์กระจกเราได้เนี่ย เขามาเปิด site ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ฝั่งบุกเล่นง่ายอ่ะ เราก็พยายามอย่าให้เขายึดโซนนี้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเขายึดโซนได้เนี่ย คือมันใกล้ site ไง บางทีเขาดันเข้า site มาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกันลำบากนะครับผม ก็แนะนำให้เอาคนมาทิ้งเล่นไว้ตรงนี้สักคนหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเข้ามาจาก blue นะครับ ส่วนตัวที่แนะนำห้องนี้นะ ผมแนะนำมิล่าเลยครับ จริงๆด่านเนี้ยหยิบมิล่าได้ทุก site เลยนะ แล้วก็เมโตนะครับ คือเมโตก็จะมีประโยชน์ เยเกอร์นะครับ พวกเยเกอร์นี่จะสำคัญมาก เพราะว่า เวลาเรามาติดหลังเสาเงี้ยใช่ไหมบางทีเขายึด blue มาได้ปุ๊บเนี่ยเขาต้อง nade เคลียร์นะ เราเอาคนมาเล่นหลังเสาตัวเนี้ยเขาต้อง nade เคลียร์เราบางทีติด เอ ดี เอส เรานะครับ ก็บางทีก็ช่วยรักษาชีวิตนั่นเองนะครับ หรือเป็นไปได้นะครับ ให้เอาโล่มาตั้งไว้ตรงนี้ฮะ หรือว่าแถวแถวเสานี่ก็ได้ครับ เพราะว่าจะกันฝั่งเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกแถวนี้ว่าเสานะครับ กันฝั่งเสาได้ดีขึ้นอ่ะ ให้แบบเขาเข้า site ยากขึ้นนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ห้อง dining กับห้อง kitchen นะครับ ผมจะแนะนำจุด reinforce ก่อนนะ ตรงนี้ครับสองแผ่น นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเรามีมิล่านะ ให้ผมผมแนะนำให้แปะอย่างนี้นะครับ แปะไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ reinforce ตรงนี้ครับ ก็เปิดไว้เลย นะครับ ที่ให้เปิดเนี้ย เพราะว่าบางทีเราคนมาเล่นตรงนี้นะครับแล้ว เอ ดี เอส มาวางสักอันหนึ่งเนี่ย เราสามารถโยกตัดคนที่เอ่อเข้ามาจาก small tower ได้ไง หรือเราจะโยกประตูก็ได้เงี้ย ทำให้มีมุมเล่นมากขึ้นนะ อีกอย่างเราก็มีเพื่อนที่แบบอยู่หลังกระจกคอย support อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เชื่อมตรงนี้ฮะ มันก็เป็นเชื่อมมาห้องน้ำนะครับ แล้วก็ reinforce ตรงนี้สองแผ่นนะครับ ผมแนะนำก็ให้เอาโล่มาตั้งไว้สักอันตรงนี้นะครับ เวลาเขาเจาะตรงนี้เราก็จะได้มีพื้นที่กันนะครับ ต่อไปเราจะวิ่งไปเลนชั้นบนนะครับ เราก็มาเลนสองจุดตรงนี้ครับ แล้วก็อีกสองจุดก็คือตรงนี้นะครับ ครบพอดี ซึ่งชั้นบนเนี่ยก็แนะนำให้เปิด rotate ไว้นะครับ แล้วผมมีจุดแนะนำนะ ตรงนี้ฮะ เวลาเราเคาะเนี่ย เคาะตุ๊กตาให้หมดนะ แล้วอยู่เหลี่ยมนี้นะ เนี่ยมันจะมีให้กดวอลอยู่กระโดดขึ้นไปครับปึ๊บ แบบนี้ฮะ สามารถเล็งคนที่แบบมาจากอาร์กติกได้ ซึ่งมันเป็นมุมที่แบบ เขาต้อง drop ลงมาเขาถึงจะเห็นเรานะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบเลยมุมนี้นะครับ ส่วน hatch เนี่ยผมแนะนำให้เปิดนะครับ ก็หรือไม่เปิดก็ได้ หรือว่าเวลาตัว roam อ่ะรู้สึกว่า site มันเริ่มพังเนี้ยเขาเริ่มมายึด site ก็สามารถปา Impact หรือว่าใช้ลูกซองนะครับ แล้วก็กระโดดกลับเข้าไปใน site ได้นะครับ คือเราจะเน้นเล่นชั้นบนอยู่นะสักคนสองคนนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้น soft wall หมดเลยเห็นไหม เขาขุดหาเราได้นะครับ ส่วนกระจก Mira อีกหนึ่งอันเนี่ยผมอิงจากเอ่อ Dark Zero นะครับ ทีม Pro League คือเขาจะแปะไว้ตรงนี้ฮะ แบบนี้ครับ ซึ่งมันจะเห็นคนที่เดินมาจากฝั่ง hallway meeting นะครับ หรือว่าถ้า site ตรงนี้แตกก็ยังสามารถกลับมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถคุมห้อง kitchen ได้อยู่นะครับผม จุดเชื่อมอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ เชื่อมไปเลย เอาไว้คนที่แบบเล่นห้องน้ำเนี่ย คือแบบว่า สามารถเรียกเพื่อนมาช่วย บางทีเรามีโล่หลังตรงนี้ใช่ไหม เขาพยายามที่ตีห้องน้ำเนี่ย เราสามารถเรียกเพื่อนมา crossfire ได้นะครับ เพื่อนก็เข้ารูมานะครับ จริงๆแนะนำให้เปิดแบบเดินเข้าไปได้นะ ตรงนี้ด้วยนะครับ เปิดไปเลย ให้วิ่งผ่านได้เออ นะครับ เพื่อนจะได้แบบมา crossfire ได้ถนัดขึ้นนะครับผม ปกติฝั่งบุกเขาก็จะแบบมาบุกข้างบนใช่ไหม แล้วก็ไล่ขุดเนี้ย เราก็สามารถ ซี โฟร์ สวนได้นะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงตรงไหน ตรงนี้ก็สามารถทำเชื่อมได้อีกนะ ทำเลยนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเปิดแผ่นเพื่อแบบลงไป flank ไปตุ๋ยได้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ห้อง dorm นะครับ ผมจะพูดถึงจุด reinforce ก่อนเลยนะครับ คือตรงนี้ครับ reinforce ไปเลยนะครับ แนะนำให้แบบ rein จากฝั่งนี้นะ เพราะว่าบางทีเราเล่น Mira ไง นี่นะครับ เราเล่น Mira เราก็แปะกระจกชิดซ้ายตรงนี้ได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แนะนำก็ให้แปะกระจกเหมือนกันนะครับ เป็นสองจุดที่แปะ Mira นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำเชื่อม แบบนี้นะครับ ตอนนี้เรา reinforce ไปสองจุดแล้วนะครับ ตรงนี้ครับอีกสองแผ่นเป็นสี่นะครับ แล้วตรงนี้อีกสองแผ่นเป็นหกนะครับ แล้วก็ไป reinforce ตรง Arctic อีกสองแผ่นเป็นแปดแผ่นนะครับ ส่วนอีกสองแผ่นน่ะ ผมแนะนำให้เปิด hatch เลยนะ เปิดเลยครับ อีกสองแผ่นนะครับ นี่ครับ มา reinforce ตรง meeting นี่ครับ เพราะว่าเราจะสามารถทิ้งคนเล่น meeting ได้หนึ่งคน สมมุตินะครับ ผม barricade ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา barricade ตรงนี้ เวลาเขาจะเข้าเราก็รู้ตัวใช่ไหม เวลาเราเล่นตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถเนี่ยเห็นไหม มันเห็นหน้าต่าง Arctic นะ มีคนโดดเข้าเราสามารถเล็งจากข้างล่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้แหละนะครับผม ส่วนข้างล่างเนี่ยแนะนำก็ให้เชื่อมไว้นะครับ เชื่อมไปเลยนะครับ จริงๆอ่ะ reinforce นะครับ เราแบ่งมา reinforce ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ดีนะครับ เห็นตรงที่ผม ping ตอน trophy ตอนแรกได้ไหม อันนี้เราก็อาจจะทำเชื่อมไว้นะครับ แบบนี้ ตอนที่ผมบอกว่าให้ reinforce ตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะ ไม่ต้อง rain ก็ได้นะครับ แล้วเก็บสองแผ่นนั้นมา reinforce ตรง kitchen นะครับ reinforce ตรงนี้หนึ่งแผ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ rain ตรงนี้สักหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ทำมุมยิงเงี้ย เพื่อให้แบบ มีมุมเล่นมากขึ้นนะครับผม ที่ reinforce ข้างล่างเพราะอะไร เพราะว่าข้างล่างเนี่ย เราต้องมากันครับ เพราะว่าเขาสามารถขุดได้ ขุดได้ไม่พอ nade ได้อีกนะครับ ตรงนี้บางทีเราไม่ได้ reinforce hatch ใช่ไหม เขาก็แบบยิงเปิด hatch ได้เป็นอาโมรุขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่า meeting มันก็มีประโยชน์ช่วยเล่นอาร์ติกได้ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบบเคลียร์ชั้นล่างด้วยนะครับ ในการที่จะยึด site และผมแนะนำนะให้เอาโล่มาตั้งไว้ตรงนี้ครับ ตั้งไว้เลยแบบตรงเนี้ย นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยสามารถช่วยเล็งฝั่ง trophy ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะแนะนำ เอ่อตรงเนี้ย พื้น soft wall ตรงเนี้ยเวลาเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เปิดให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะเห็นหน้าต่างที่แบบโดดเข้าใช่ไหมแถมคนที่ขึ้นบันไดขาว ถ้าเขาไม่ได้เช็คข้างบนเนี่ยเราได้ kill ฟรีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถช่วยด้านล่างได้ด้วยนะครับ เห็นไหม คือเดี๋ยวผมยิงให้ดู คือบางทีข้างล่างอ่ะ เอ่อเราต้องการเพื่อนช่วยใช่ปะเนี่ยตรงนี้มันสามารถเล็งไปถึงประตูได้เลยนะ ประตู kitchen อ่ะเห็นปะ เล็งไปถึงประตู kitchen ข้างล่างได้ด้วยนะครับ บางทีเพื่อนเราแบบกำลังจะโดนยัดเงี้ย เนี่ยเราเล็งจากข้างบนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปนะเคาะเคาะแล้วก็กระโดดขึ้นได้นะครับ เป็นมุมที่แบบว่าได้เปรียบมากนะสำหรับดักอาร์กติกนะครับผม บางทีเรายิงอยู่หลังกระจกเนี้ยทำให้แบบหลอกคู่ต่อสู้นะครับ แล้วเราก็กลับมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ กลับมาโดดขึ้นตรงนี้บางทีเขาหลงไงเขาอาจจะแบบล็อกแค่ข้างๆกระจกนะครับ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เวลาเขา drop มาใช่ไหม เขา drop มาปุ๊บเนี่ย บางทีมันไม่ทันเล็งไปตรงนี้ไง เรายิงก่อนได้นะครับ มันเป็นมุมที่ได้เปรียบมากนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมทำเชื่อมนะครับ ไปเชื่อมห้องแบบนี้ ระหว่าง site A ไป site B นะครับ ไปต่อกันที่ห้อง meeting กับห้อง kitchen นะครับ ผมจะพูดถึงจุด reinforce ก่อนนะครับ ตรงนี้สองแผ่น rain ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำเชื่อมไว้ จากห้อง A กับห้อง B นะครับ แล้วก็ reinforce ตรงนี้ครับ เป็นสามแผ่นนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้สี่แผ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้าแผ่นนะครับ ต่อไปให้วิ่งขึ้นไปชั้นบนครับ ตรงนี้สองแผ่นนะครับ เป็นเจ็ดแผ่น แล้วก็ตรงนี้เป็นแปดแผ่นนะครับ แนะนำให้ reinforce นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มิล่าเอ่อด่านนี้ใช้ได้เกือบทุก site นะครับ ใช้ได้ทุก site ดิต้องพูดอย่างนี้นะครับ เนี่ยมาแปะเล่นห้องตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำเชื่อมไว้ตรงนี้นะครับ อีกสองแผ่นให้ reinforce ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด hatch ไว้นะครับ โอเค ผมจะอธิบายว่าทำไมเราถึงมาเซตข้างบนเยอะนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อ่า site มันอยู่ meeting ใช่ไหม เขาต้องมาเจาะตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเล็งจาก hatch ได้เห็นไหม หรือว่าเขามา plant หลัง bomb เนี้ย hatch นี่เล็งได้หมดเลยนะ เพราะงั้นเราเลยต้อง reinforce ตรงนี้นะครับ ส่วนที่มาเล่นห้องเนี้ยมาเซตห้องแถวๆเนี้ยก็เพราะว่า คนที่เล่น Arctic เนี่ยใช่ไหมเขาก็ต้องแบบมัวดูแถวนี้นะครับ ซึ่งบางทีเขาอาจจะโดนตุ๋ยไง ก็หาคนมาช่วยเล่นว่างั้นเถอะครับ แบบอาจจะเอาคนมาทิ้งไว้เล่นด้วยตรงเนี้ย เนี่ยหลังกระจกตรงเนี้ยนะครับ เขาก็เข้ายากแล้วชั้นบนนะครับ และอีกอย่างนะครับ เพราะว่า site ห้อง B เนี่ยข้างบนเป็น soft wall เห็นไหม เราสามารถเจาะช่วยเล่นได้ไงเนี่ย ตรงนี้เราเปิด hatch ช่วยเล็งจากข้างบนก็ได้นะครับ มันมีรูแบบเยอะมากรูขุดอ่ะเห็นไหม ซึ่งบางทีถ้าเขายึดห้อง kit dorm ได้เนี่ย เราจะโดนขุดนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ใน site เล่นลำบาก เพราะงั้นเราต้องมากันห้องนี้นะครับ ต่อไปกลับไปใน site นะครับ ใน site นะครับ ตรงนี้เรา reinforce ใช่ไหม เราสามารถเอากระจก mirror มาแปะได้ครับ แปะไปเลยนะครับ เนี่ยเพื่อระวังคนที่มาจาก small tower นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ลูกซองเปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเล่น Mira ไง แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขาเข้ามาจริงอ่ะ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะเห็น small tower หมดเลย เราสามารถ peek ยิงได้นะครับ จริงๆ ห้องนี้สามารถหยิบ castle มาได้นะครับ เนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้นะครับ แปะไว้ตรงนี้ได้อะไรใช่ไหม เวลาเขาเจาะตรงเนี้ยเราก็ยังมี space เล่นไงแถวนี้นะครับ หรือว่าถ้าเขาเปลืองก็เรื่องของเขานะครับ ก็สามารถถอยไปเล่นใน site ได้นะครับ หรือว่าเล่นบน hatch เนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยสามารถเปิดแล้วไปตุ๋ยได้ด้วยนะครับ แบบเขาตี tower เยอะๆใช่ไหมเรารู้สึกว่าเรา drop ลงไป flank ได้ก็สามารถทำได้นะครับ สิ่งสำคัญคือตรงนี้นะครับ Arctic อ่ะ ถ้า Arctic คือแบบ Arctic ไม่หลุดอ่ะ ใน site ตรงนี้จะเล่นง่ายนะครับ จุดตรงนี้สามารถใช้แมตโตมานอนเล่นกล้องได้นะ แบบว่าเอากล้องแปะไว้ห้อง B อันนึง แล้วก็ห้อง A อันนึงอ่ะ ซึ่งมันปิดมุมทุกมุมนะครับ ไม่ว่าจาก Arctic หรือว่าจากฝั่ง tower อย่างเงี้ย ไม่สามารถยิงตรงนี้ได้นะครับ ก็เล่นกล้องเพลินๆได้เลยนะครับผม ถ้ามี castle ก็ปิดไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้เข้ายากไปอีกนะครับผม เพราะสองแผ่นนี้เราก็ reinforce อยู่แล้วนะครับ แนะนำให้เชื่อม site ตรงนี้ด้วยนะครับ แนะนำนะครับก็ให้เอาโล่มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการห้องนี้อย่าให้หลุด เพราะถ้าห้องนี้หลุดเนี่ยปุ๊บเขาถึง site เลยนะครับ แนะนำให้เอาโล่มาตั้งไว้นะครับ ซึ่งคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมสามารถเล็งจากชั้นบนมาได้ด้วยนะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีการ set site ในด่าน Oregon นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันนะผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a Gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the, that's on the way.